ขอเจริญพร ท่าน พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ดังที่ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังได้ทราบข่าว เกี่ยวกับ ภาวะวิกฤต ซึ่ง ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ มีผลกระทบค่อนข้างรุนแรง เพราะว่า โรคนี้ ยังไม่มีในยังไม่มีในโลก แล้วก็เป็นโรคที่เกิดใหม่ ถ้าเราสืบทราบ หรือว่าค้นหาแล้วก็ยังไม่มีที่มาที่ไป คณะแพทย์ บุคลากรต่างๆก็ระดมกำลังกันค้นหา ตัวยาที่จะมาระงับโควิด สิบเก้า ซึ่ง เป็นโรคที่ติดต่อได้ไวได้ง่าย เกิดจากการสัมผัส จับต้อง คุกคี นะแม้กระทั่งที่เราที่ไม่รู้จักกันเลยเนี่ย สัมผัส ครั้งแค่ครั้งเดียว ก็สามารถจะทำให้เราติดโรคร้ายนี้มาได้ ซึ่ง ถ้าเรามา วิเคราะห์กันแล้ว มันมีอานุภาพ ยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์นะ เพราะว่าอาวุธนิวเคลียร์ยังสามารถมีเครื่องตรวจจับได้ แต่ไอ้ วิกฤตของโควิด สิบเก้า เนี่ย ยังจับกันไม่ได้ ไม่รู้ว่า มันต้องเริ่มต้นเกิดจากตรงไหน ซึ่งเราในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ก็จะต้อง ประพฤติปฏิบัติตามตามคำของคณะแพทย์ อย่างเคร่งครัด กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือใช้เจลล้างมือบ่อยๆเราก็งดจากการสัมผัส ให้ห่างกันชั่วระยะหนึ่ง คือประมาณสัก สองเมตร เราก็จะ บรรเทาในการเจ็บป่วยในครั้งนี้ได้ นะก็ขอให้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ก็ช่วยกัน รักษาระเบียบกติกาที่ทางรัฐบาล ได้ ออกกฎมาเราจะได้ผ่านพ้นไปด้วยดี และในที่สุดวันนี้เป็นวันครอบครัว ก็ขอให้ทุกท่าน และครอบครัวของท่าน มีความสุข มีความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร